ไฟ ทาวเวอร์ หรือไฟสามขาของ Osuka มาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตากันครับว่าทำอะไรได้บ้างนะ ตัวนี้ได้พร้อมขาด้วยนะครับ ขามีสกรีนโลโก้ Osuka ด้วย เดี๋ยวมาดูกันครับ เริ่มแรกนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถถือเป็นตะเกียงได้นะครับ ตัวเครื่องนะครับมีสองปุ่มนะครับ แล้วก็หนึ่งที่ชาร์จนะครับ ก็สามารถกดเปิดตรงนี้แล้วก็ปรับความแรงตรงนี้ได้นะครับ แบบนี้ มีสี่ระดับนะครับ ตัวเครื่องนะครับสามารถเปลี่ยนเป็นที่ชาร์จได้ด้วยนะครับ โดยการมีให้เลือกนะ จะเป็น C หรือ A ก็ได้นะครับ เสียบเข้าไปเลย ขึ้นชาร์จแล้ว แนะนำให้ใส่แค่ สี่ กับ ห้า แอมป์นะครับ เจ็ดจุดห้า แอมป์ใส่ไม่ได้ แปด แอมป์ใส่ไม่ได้นะครับ ใส่ก็ดันเข้าไปเลยแบบนี้
ตัวขาสามารถยืดได้สองเมตรเลยครับ สูงแค่ไหนดูเอา จากที่ลองใช้ในที่มืดนะครับ ถือว่าทำความสว่างได้ดีเลยทีเดียวครับ หรือว่าจะถือเป็นตะเกียงก็ใช้งานดีครับ ไฟกว้างใช้ได้สี่ชั่วโมงครึ่งเลยครับ
เอฟ ซี คนไหนสนใจนะครับ ตัวเปล่า สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับ จิ้มที่ซ้ายล่างได้เลย